นักเรียนบอกว่ามุมนี้สวยค่ะเพื่อนๆมุมนี้สวยก็เลยมามุมนี้ค่ะ รักทุกคนนะคะที่มาดูช่องครูนันศูนย์ศูนย์เจ็ด เริ่ม ถ่ายรูปที่ไหนลูก ถ่ายรูปแนวตั้งลูก
เดี๋ยวสักครู่ค่ะ
สมาแจกถึงที่ไหนกันนักเรียนพอๆกัน ตอนนี้ครูนันก็ขึ้นมาข้างบนนะคะเพื่อน วันนี้ครูจะทำสองคลิปนะคะ ลงไปแล้วคลิปหนึ่งค่ะแต่ว่า อันนี้ก็จะเอาไว้ลงทีหลังนะคะ มีนักเรียนถ่ายให้สบายเลยนักเรียนนั่งลงสวยๆสิ จะถ่ายอีกรอบนู้นนักเรียนถ่ายให้ชูมือชูมือลูกนู่นถ่ายให้ครูหลายรอบแล้วนักเรียนครู นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆ ถ่ายลงข้างบนเนี่ยยังไม่เคยถ่ายลงให้ดูสักที อ้าวนี่ค่ะข้างล่างจะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมีต้นไม้เห็นไหมคะนี่ สวยค่ะวันนี้ได้สองคลิปค่ะ คลิปที่สองเนี่ยลงวันหลังนะคะเพื่อนๆถ่ายเยอะเดี๋ยวเพื่อน จะเบื่อนะคะเพื่อนค่ะ นุ่นเขาจะขายของอยู่ข้างล่างนะ ทุกทุกตลาดทุกวันเสาร์จะมีตลาดนัดนะคะเพื่อนๆครูเป็นคนใจร้อนถ่ายวืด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 ครูต้องค่อยๆถ่ายอีกรอบก่อนนะคะ โอเคนะคะนนห้องแอร์อยู่นั่นค่ะห้องแอร์ค่ะ ประตูด้านนี้ปิดนะคะเพื่อนค่ะ ครูอยู่บนเรือนไทยนะคะ บนเรือนไทยก็จะมีห้องนี้ห้องนี้เด็กเด็กๆมานั่ง ก็จะประมาณนี้นะคะห้องเรือนไทย ร้านเพื่อนครูนะคะ โอเคค่ะ ร้านในสวนนะคะเพื่อนๆร้านในสวนนี่ถนนสี่เลนค่ะ ไป ไปในเมืองนะคะเนี่ยไปในเมือง ไปโคราชค่ะแล้วก็ไป ไปฝั่งโน้นเข้าไปจักราชนะคะจักราชบุรีรัมย์นะคะ ร้านในสวน จะพาเข้ามาดูสวนนะคะเห็นไหมคะ ต้นไม้ใหญ่ ฝั่งนี้ ต้นไม้ค่ะ เพื่อนๆ ข้างบนนี่มีกระจกให้ด้วยค่ะ <laughs> มีกระจกนก อะไรให้นกขุนทองนกนางแอ่นก็จะส่องแต่กระจกนะคะเพื่อนๆนักเรียนกลับแล้วค่ะไม่มีใครถ่ายให้ก็เลยเห็นกระจกพอดีคนนั้นก็เลยมาหวีผมค่ะ หวีผมเห็นกระจกพอดีอยู่บนเรือนไทยนะคะนี่ นะคะมีห้องแอร์ให้ด้วยนี่เปิดแอร์ก็ได้แต่ครูไม่เปิด ครูประหยัดไฟนะคะเพื่อนๆประหยัดไฟช่วยร้านเขานะคะ เห็นไหมคะนี่ ข้างบนครูเพิ่งขึ้นมาไม่เคยขึ้นมาเลย มีกระจกก็เลยเหมือนนกหงส์หยกเลยบ่เนี่ยครูนัน นกหงส์หยกได้ส่องกระจก นกหงส์หยกได้ส่องกระจกเออชอบค่ะชอบมีกระจกค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเพื่อนเวียนหัว เพื่อนๆอันนี้เรือนเรือนข้างบนเรือนไทยนะคะ วิธีทำห้องห้องห้องนี้เป็นห้องแอร์นะคะเพื่อน นักเรียนครูกลับไปแล้ว เขาเขาจะทำห้องไม่ไม่ให้ชนกับหลังคานะคะ แล้วเขาก็ติดแอร์ค่ะ ห้องนี้ติดแอร์มีห้องน้ำด้านโน้นด้วยค่ะ ก็ทำดีดีค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆถ้าใครอยากทำบ้าน บ้านแบบเก่าบ้านเก่านะคะเนี่ยแล้วเขาก็ตัดเป็นห้องแบบนี้ เห็นไหมคะเพื่อนๆทำเป็นห้องแอร์ค่ะ โอเคนะคะ ห้องน้ำก็มีอยู่ฝั่งโน้นค่ะ เดี๋ยวครูจะพาเดินไปดูห้องน้ำนะคะเพื่อน บ้านโบราณเห็นไหม เดี๋ยวจะพาเดินไปดูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนะคะอันนี้ก็ข้างในใช่ไหมคะนี่ ห้องน้ำอยู่นี่ค่ะเพื่อนๆดีไหมคะ ถ้าอยากทำทำด้วยค่ะนี่แบบนี้เห็นไหมก็จะโล่งขึ้นไปมองขึ้นไปข้างบนเห็นต้นไม้นะคะ ห้องน้ำเขานะคะ โอเคไหมคะ